เจนภาพบน ChatGPT ทำยังไงให้ได้ผลลัพธ์แบบนี้ไปดูกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เรื่องของ ChatGPT นะคะ คนเอามาเล่นในโซเชียลมีเดียค่อนข้างเยอะมากนะคะ
ครับผม
มันก็คือการที่มา Restyle ภาพ
ใช่ครับผม
Restyle ภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพที่ gen หรือว่าเป็นภาพถ่ายปกติคนทั่วไป
อ่าใช่ครับ
น้องหมาน้องแมวนี่โดนทำหมดหนัง movie มาทุกแทบทุกเรื่องเลย
อ่าใช่ครับ ครับผมทาง ChatGPT เนี่ยเขาได้นำเอาโมเดลที่ชื่อว่า ChatGPT 4o เนี่ยให้สามารถ gen รูปได้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ทั้งบน ChatGPT รวมไปถึง Sora ด้วย
สำหรับคนที่ใช้งานฟรีก็สามารถใช้งานได้
ครับ แต่ว่าจะมีเงื่อนไขแล้วก็มีข้อจำกัดจำนวนครั้งที่ใช้งานในการ gen รูปภาพได้นะครับผม
ค่ะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาบอกขั้นตอนนะคะการทำคร่าวๆนะคะว่าในคลิปตัวอย่างพวกนี้ที่เราได้ทำไปให้ฟังนะคะว่าเราทำกันยังไงนะคะคลิปแรกนะคะก็จะเป็นคลิปที่เรามี
ครับ
footage ในการถ่ายทำโฆษณาไว้อยู่แล้วไม่ใช่งานของลูกค้านะคะด้วยความที่เราเป็น
อ่าใช่ครับอ่าใช่ครับ
Production House เก่านะซึ่งอันนี้เราก็เอาคลิปพวกนี้มานะคะมาลอง reuse ดูว่าเราจะมาเล่นกับ ChatGPT ได้ยังไงบ้างนะคะเราจะแคปมาแบบไม่มีเทคเนาะมา
ครับ
Restyle นะคะก็จะเป็นการ
ครับ
Restyle ในสไตล์ของ 3D
ครับผม
ค่ะกับอีกตัวหนึ่งนะคะเราก็สเก็ตมือขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็เอาสเก็ตมือเนี้ยไปสแกนแล้วก็ทำการ prompt ให้เขาเปลี่ยนสไตล์ภาพนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับทีมงานด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ
ครับ
ซึ่งการใช้งาน ChatGPT เราใช้งานกันยังไงคะเต้
ครับผมก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บไซต์ chatgpt.com นะครับล็อกอินที่เรียบร้อยแล้วก็เริ่มใช้งานได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราอัปโหลดรูปภาพลงไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ prompt สิ่งที่เราต้องการเปลี่ยนสไตล์นะครับ อย่างเช่น ช่วย Restyle ภาพนี้ให้เป็นสไตล์การ์ตูนโดยยังคงลักษณะของตัวละครรวมไปถึงรายละเอียดอื่นๆในฉากให้เหมือนเดิมพิมพ์ลงไปแบบนี้เป็นภาษาไทยได้เลย
ค่ะ
นะครับเขาก็จะ gen ภาพออกมาให้เรานะครับผมซึ่งพอเขา gen ออกมาให้เราแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดคลิกเข้าไปในภาพภาพนั้น แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ต่อได้ว่าเราอยากจะแก้ไขภาพที่เขาสร้างออกมาให้เนี่ยให้เป็นแบบไหนอย่างเช่นบางทีตัวละครออกมาไม่ตรง หรือว่า
ค่ะ
mood and tone ออกมาไม่ตรงเนี่ยเราก็สามารถพิมพ์บอกเขาได้เลยว่าเราอยากได้ตัวละครแบบนี้แล้วก็แนบรูปภาพตัวละครเพิ่มไปอีกทีนึงเพื่อให้เขา
ค่ะ
gen ออกมาให้หน้าตาใกล้เคียงอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
ค่ะซึ่งการใช้งานตอนนี้เอาจริงๆมันค่อนข้างเจนนานนะในหนึ่งภาพอะไรเงี้ยค่ะสำหรับพวกเราค่ะเราใช้
อ่าใช่ครับ
Account แบบ plus เนาะก็คือเสียตังค์ให้เขานะคะก็รอค่อนข้างนานเลยนะแล้วบางทีก็จะมีการติดว่าเจนให้ไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไร1
ครับ ใช่ครับ ครับ
2 3 4เราก็จะมาแก้ไขตามนั้นนะคะซึ่งการเจนออกมานะคะในการเจนทุกครั้งเนี่ยส่วนใหญ่เรามีระบุไปแล้วแหละว่าอยากให้ได้
ครับ
ratio เท่าไหร่ นะคะ ก็คือเราจะมาทำวิดีโอเนาะแนวนอนเราก็จะเป็น 16:9 แต่สุดท้ายนะคะ
ใช่ครับ
ทุกครั้งที่ gen ขึ้นมา มันจะไม่ได้ 16:9 หรอก
ใช่ครับ
มันจะออกมาเป็นแนวนอนที่เป็น ratio อะไรก็ไม่รู้นะคะ
ครับหรือว่าบางทีก็เป็น1ต่อ1บ้างเป็น
ใช่บางทีออกมาเป็นแนวตั้งก็มีคือแบบ
สี่เหลี่ยม ครับผม
จริงๆก็ค่อนข้าง random นิดนึง
ใช่ครับทั้งที่บางทีเราก็บอกไปแล้วว่าขอแนวนอนรวมไปถึงบางทีคอมเมนต์เพิ่มไปอ่ะเขาเหมือนรับรู้แต่ว่าไม่แก้ให้เราอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันจะมีความยังไม่ค่อยเข้าใจใน
ใช่ ใช่
prompt สักเท่าไหร่นะครับยังไม่แม่นเท่าพวก Midjourney อะไรแบบนี้
ใช่ ค่ะ ถูกต้อง อาจจะเพราะภาษาไทยด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
อ่าครับผม
นะคะ ซึ่งจริงๆทั้งหมดเนี่ย เราก็มีด้วยความที่ ChatGPT เขาเป็นแชทบอทเนาะ มันก็มีการคุยก็ตลกดีค่ะ
ครับ
มีการใส่อารมณ์กันระหว่างสองฝั่งผู้ใช้กับผู้
น่าใช่ครับ อ่าใช่แบบ
gen นะคะ ว่าแบบ
ก็บอกให้เอาแบบนี้ทำไมไม่
ใช่
gen มาให้อะไรแบบเนี้ย
แล้วก็มีตอบว่าเข้าใจหรือเปล่า ถ้าเข้าใจให้ตอบเข้าใจ
<laughs>
<laughs> เขาก็ตอบมาเข้าใจนะคะ ส่วนสุดท้ายมันก็ยังไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีแก้อีกทีก็คือพอเราก็ชอบรูปแล้วนะเราก็กดดาวน์โหลดมันออกมานะคะ
ครับ
แล้วก็อย่างทีมเราอ่ะเราจะใช้เข้าไปแก้ไขในการ
ครับ
resize ของภาพนะคะโดยใช้
ครับผม
Midjourney นะคะสำหรับ Midjourney ที่เข้าไป resize ของภาพนะคะ เราจะใช้ในหมวดที่เป็น menu bar ในชื่อคำว่า edit นะคะ แล้วก็โยนภาพเข้าไปนะคะ แล้วก็ปรับ ratio ว่าเราต้องการได้ ratio ที่ 16:9 นะคะแล้วก็พิมพ์
ครับผม
prompt เพิ่มไปนะคะ
ครับซึ่งจริงการเติมขอบอะไรแบบนั้นจริงเราไม่จำเป็นต้องใส่พวกสไตล์เลยเราใส่แค่คำว่า
ใช่
fill แค่นั้นเลยนะครับเขาก็จะเหมือนอ่านจากภาพที่เราใส่มาแล้วก็เติมมาให้ได้นะครับ
ใช่ fill มาให้ ต้อง ใช่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยเอาภาพที่เรา fill ให้มันครบส่วนที่เป็น ratio 16:9
ครับ
ค่อยเอามา gen วิดีโอต่อนะคะ
ตอนนี้นะครับ Storyboard มีคอร์สเรียนออนไลน์เกี่ยวกับ AI นะครับให้เพื่อนๆสามารถเลือกเรียนรู้ได้ ไม่ว่าจะเป็นคอร์ส Midjourney นะครับที่จะสอนเกี่ยวกับการใช้งาน Midjourney อย่างละเอียดคอร์ส AI Advertising นะครับที่จะสอนเพื่อนๆทำวิดีโอโฆษณาด้วย AI คอร์ส AI Animation นะครับที่จะพาเพื่อนๆไปสร้างวิดีโอแนวการ์ตูนด้วย AI และคอร์ส AI Documentary สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการทำวิดีโอแนวเล่าเรื่องหรือสารคดี ซึ่งในทั้ง 4 คอร์สนี้นะครับเราก็จะสอนตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงวิธีการใช้เครื่องมือที่จำเป็นในแต่ละคอร์สยังไงท่านเพื่อนสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ storyboard.co.th ได้เลยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ใช้ Midjourney นะคะ อาจจะใช้เครื่องมืออื่นได้นะอาจจะมี
ครับผม
Canva เนาะ ม
หรือว่าลอง Generative Fill ก็ได้ใน Adobe นะครับ
ี Adobe ใช่ Adobe Generative Fill ก็ได้เช่นกัน
หรือจริงๆมันจะมีอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่สามารถปรับ ratio ได้ฟรีก็คือ Freepik นะครับเราสามารถเข้าไปที่
ค่ะ
freepik.com แล้วก็ไปที่แถบ AI Suite มุมซ้ายนะครับแล้วก็เลือก AI Image Generator นะครับไปที่แถบ Edit ด้านบนนะครับแล้วก็อัปโหลดรูปภาพของเราลงไปแล้วก็เลือก ratio ที่ต้องการพิมพ์ prompt แล้วก็กด expand ได้เลยนะครับซึ่งสามารถใช้ได้ฟรีเนี่ยวันละ 3ครั้งนะครับผมก็ผลลัพธ์ออกมาค่อนข้างดีนะครับภาพที่เขาเติมให้อาจจะมีแบบเข้มกว่าหรือแตกต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับผมสามารถไปใช้กันได้นะครับ
ค่ะ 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 เดี๋ยวเราก็จะมาพากันรีวิวดูนะคะ จริงๆก็ทำออกมาเป๊ะเหมือนกันนะ
อ่าใช่ครับผม
บุคลิกคือตัวละครเสื้ออย่างเงี้ยเจนออกมาแบบสไตล์ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะ
ครับผม
แบบเสื้อข้างในมีลายยังไงใส่เสื้อคลุมยังไงนะคะ
ใช่ครับ
โน้ตบุ๊กเป๊ะยี่ห้ออะไรเก้าอี้เหมือน
กำแพงพื้นหลังอะไรต่างๆนี่คือ
ถูกต้องเหมือนมากใช่ อันนี้ก็คือออกมาก็เราก็ว้าวมากเหมือนกันนะคะ ก็จริงๆก็เป็นที่พอใจนะคะสำหรับการ
ครับผม
Restyle แบบนี้ค่ะ ส่วนคลิปที่2นะคะ อันนี้เราก็ใช้การสเก็ตภาพขึ้นมานะคะ แล้วก็มา Restyle ก็เอาจริงๆก็ตกใจนะ
<laughs> ครับผม
หากเรามีภาพในหัวสเก็ตแบบนี้เราก็ข้าม storyboard เลยก็ได้นะ อันนี้ทำเป็น pilot ให้ลูกค้าได้ดูได้เลยนะ
อ่าใช่ครับ จากแค่ภาพขาวดำสเก็ตกลายเป็นสีมีเคลื่อนไหวด้วย
ถูกต้องใช่
นะครับ mood and tone ต่างๆนี่กำหนดได้หมด
ค่ะ ใช่อันนี้คือจริงๆเหมาะกับสายงาน production เนาะช่วง pre-pro เราทำแบบนี้
อ่าครับผม
แล้วก็เอาไปแอปพูฟก่อนที่จะถ่ายทำมันก็น่าจะทำให้ลูกค้าได้เห็นภาพมากขึ้น
ครับ อ่าใช่ครับ
นะคะ
direction ต่างๆ
ถูกต้องใช่ค่ะ
นะครับ
และสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ซื้อคอร์สเรียนกับทางเรานะคะ เราจะมีกลุ่ม Discord นะคะไว้ให้เพื่อนๆเข้ามาจอยกันนะคะ ซึ่งในกลุ่มนี้นะคะจะเป็นกลุ่มที่มาแชร์นะคะ ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง AI นะคะ trick ต่างๆนะคะ รวมไปถึงสามารถถามคำถามที่เกี่ยวกับคอร์สเรียนใน Discord กลุ่มนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นไอเดียสำหรับการใช้ ChatGPT นะคะ ในการที่เปลี่ยนสไตล์ภาพนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ เอาไปลองเล่นนะคะแล้วก็มีไอเดียจากงานของเรานะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ดูถึงตรงนี้นะคะ
ใช่ครับผม
ก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องของเรานะคะ ช่องเราก็จะนำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับ AI แบบนี้นะคะ มารีวิว มาแนะนำมาสอน มาบอกเทคนิคนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ